จะออกไปข้างนอกกันพี่น้องขาน้องเมลีทาครีม กันอะไรนะเมลีเขาเรียกว่า
Mosquito.
ยุงเออกันยุง ใส่ชุดเดิมจากกลางวันเพราะว่าเรา ใส่แป๊บเดียวเองแล้วก็มาเปลี่ยนชุดไปว่ายน้ำนะพี่น้องขา ใส่ชอบกางเกงที่พี่หน่อยซื้อให้มากเลยหมายถึงว่าใส่สบาย แล้วก็มีถุงด้วย พี่น้อง ซื้อหลายตัวแต่ว่าใส่ได้กี่ตัวจำไม่ได้แต่ว่าคือแจกจ่ายกันไปพี่น้องคนละตัวสองตัวเนี่ยนะพี่น้องคะ พี่กุ้งซื้อให้ก็สวยค่ะ ของพี่กุ้งกับคนละสไตล์เนาะค่ะคนละแบบ อันนี้มัน match กับน้องเมลี ไปจะพาไปทานข้าว ตอนเย็นกันจ้ะ ไม่ลงไปก่อนเราแล้วเมลี ไป เราสองคนใส่กางเกงเหมือนกัน จับมือกันหน่อย <laughs> สวยนะเล็บมือน้องเมลี
I bet he gets there first. Bet yeah.
ย่าพ่อว่าก่อนเนี่ย
Told you. I told you he'd get there.
<laughs> พ่อไม้มาถึงก่อนแล้ว <laughs> ฮัลโหลมิสเตอร์
How you get down?
<laughs> ตอนแรกบอกจะไปเบียร์การ์เด้นแล้วก็ไปโรบินฮูดแล้วก็บอกแล้วแต่เธอว่าสันเบียร์การ์เด้นก็ได้ว่าสันโอ้ยใส่ละนายแล้วแต่นั้น up to you up to you นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เรามาทางนี้เออมาทางนี้เมลี่ใกล้กว่า
Where?
มันด้านหลังโรงแรมนี่จ้ะ
Central.
วันนี้เปลี่ยนมาออกทางด้านหลังของโรงแรมนะคะ ทางด้านนี้เราก็สามารถเข้าออกได้ แต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูนะคะ ไม่ให้คนนอก เข้าออกนะจะมีแต่คนที่พักอาศัย ในโรงแรมเท่านั้น ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของโรงแรมพี่น้องจ้าออกมาก็จะเสียงดังเลยขนาดเกือบ6 โมงนะคะ เสียงเพลงดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนาะจ้ะ เราก็จะเดินลัดเลาะไปซึ่งไกลพอสมควรจากที่เราพักจนถึงไปถึงร้านอาหารเบียร์การ์เด้นซึ่งใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับ Walking Street พัทยาถนนคนเดินนะจ๊ะ เราเดินลัดเลาะมาทั่วแล้วจ้ะ จากเซกันโรดแล้วก็มาไอ้ถนนนี่ ถนนหน้าหาดพี่น้องคะเดี๋ยวตอนกลับขึ้นก็เดิน หน้าหาดขึ้นไป จะไปนี่แหละเบียร์การ์เด้นไปทานข้าวกันตรงนั้นจ้ะ คนถ่ายรูปกันเยอะคนเอ้ย พระอาทิตย์ตกดิน เมลีชีไปนั่นพี่น้อง แต่ว่าใส่พัน no ไม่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  <laughs> จะกินแต่แม็กได้ยังไง มันติดกับ Walking Street ค่ะ ถนนคนเดินของพัทยา ช่วงเวลานี้ก็ไม่ค่อยมีคนหรอกจ้ะถนนคนเดินเดี๋ยวสักหน่อย ตรงนั้นเป็นถนนคนเดิน Walking Street จ้ะช่วง6โมงเย็นก็ยังมีคนไม่เยอะเท่าไหร่ ร้านที่เราจะไปก็อยู่ขวามือนี้ค่ะ เลี้ยวเข้าไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นร้านดื่มด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ริมขอบที่ดูวิวแบบถ้าอยากนั่งตรงนั้นต้องมาเร็วๆ พวกสายมาประมาณ6โมงเย็นแถวริมขอบร้านอาหารนะก็จะเต็มแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ได้ตรงที่แถวแถวใกล้ที่จะมองเห็นวิวได้ชัดเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้อง ร้านนี้ก็เน้นที่วิวเนาะพี่น้องจ๋าร้านชื่อร้านเบียร์การ์เด้นพี่น้องไมเคิลเขาก็ชอบเนาะได้บรรยากาศมากเขาชอบมากๆเลย ตอนที่เรามายังไม่มืดนะคะ เมลีก็เลยถามว่าเพื่อนเอาอันนี้มาทำไมนะพี่น้อง <laughs> ก็คือเอาไว้ดูจะสั่งเมนูเวลามืดๆนะคะ ว่าจะสั่งเมนูอะไรดูในตัวหนังสือหรืออะไรอะไรประมาณนี้เนาะแถวนี้เขาก็เน้นบรรยากาศเน้นวิวพี่น้องโอโรแมนติก สักหน่อยนี้แบบมืดก็จะโรแมนติก แล้วก็มีความสวยงามแตกต่างกันไป ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยนะพี่น้อง แล้วก็ต่อไปก็จะชมสีสัน หมายถึงว่าสีสันของพัทยาคือมองไปรอบชายหาดนะแล้วก็ด้านหลังโอ้ยสวยพี่น้องคะสวย พ่อเพื่อนก็สอนนะคะน้องเมลีว่าเบียร์การ์เด้นเขาจะมีที่รองแก้วสองด้าน ถ้าด้านสีแดงเนี่ยก็คือเรานั่งชิลๆนะคะเอาด้านสีแดงหงายขึ้น ถ้าเราเอาด้านสีเขียวขึ้น ก็หมายความว่าเราต้องการหาคนมานั่งเป็นเพื่อนมาหาเพื่อนประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องไมเคิลเขาก็สั่งเบียร์เบียร์สดนะคะแก้วเบิ่มเทิมเลยใส่ก็สั่งโค้กไดเอทตามสไตล์แล้วมิลีก็จะเป็นน้ำส้ม ดูเอาเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ด้านหลังก็เต็มนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเต็มเกือบทุกวันนะส่วนใหญ่นะที่สายมาสองรอบนะคะ มาที่พัทยาแล้วมาร้านนี้สองรอบ นี้มืดแล้วเราได้อาหารใส่สั่งเป็นอะไรนะส้มไม่ใช่ส้มตำสิตำถั่วแล้วก็หมูราดอะไร <laughs> หมูมะนาวประมาณนี้ แต่ใส่ไม่ราดเพราะว่าเผื่อน้องมารีกินหมูด้วยพอไม่เขาก็สั่งเป็นมัสมั่นโดยประมาณคิดว่านะ คิดว่าจำไม่ได้ไปกินหลายร้านนะพี่น้องมัสมั่นนั่นแหละใส่ว่าเนาะมัสมั่นหมูพ่อไม้เขาก็จะชอบมัสมั่นหมูไม่ก็มัสมั่นไก่ แต่ที่อังกฤษพ่อไม้ก็จะชอบมัสมั่นเนื้อแกะ อาหารของเรามื้ออาหารที่เป็นมื้อพิเศษของเราเลยก็จะเป็นมื้อเย็นพี่น้องทุกวันเลยเราก็จะต้องเลือกร้านที่เป็นมื้อเย็นพิเศษอย่างนี้พี่น้องเนาะแต่มื้อเช้าก็กินที่โรงแรมมื้อเที่ยงจะเป็นเหมือนกับอาหารง่ายๆอาหารตามสั่งหรือไม่ก็ snack อะไรอย่างนี้พี่น้องแต่มื้อเย็นจะเป็นอาหารหลักของเราวันนี้ก็ที่ร้านนี้แหละจ้ะพ่อไมค์นี่ชอบมากเลยเขาจุดพลุด้านหลังเห็นบ่พี่น้องแล้วก็จะมีแสงสีเขียวๆน่ะส่องแป๊บแป๊บให้เมลีดูเมลีแม่ขาเขาจุดพลุเนาะจุดพลุด้านหลังคือสวยงามในอีกแบบหนึ่งจ้ะน้องเมลีเขาสั่งเป็นพิซซ่านะคะวันนี้ พิซซ่าหน้าอะไรฉันก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า ชีสยืดๆเขาน่ะเนาะพี่น้องเนาะเราชอบอะไรเราก็สั่งตามนั้นแหละแต่ก็ส่งเมนูวันนี้จะสั่งเป็นข้าวเหนียวแต่ข้าวเหนียวทางร้านไม่มีเราก็จำใจจะต้องกินข้าวสวยจ้ะ <laughs> เพราะว่าเมนูที่สั่งนะว่าจะกินกับข้าวเหนียวอร่อยๆคือจ้ำกับ ตำถั่วเนาะพี่น้องตำถั่วแบบอีสานอร่อยมากเลยตำถั่วแล้วก็ เอากับกินกับเนื้อหมูที่เขาลวกที่จะมาราด กับ ซอสของเขาน่ะนะจ้ะพี่น้องแซ่บอร่อยตกลงก็ไม่มีใครทานกับทรายหมูนะทรายก็เลยเอาอะไรราดหมายถึงน้ำจิ้มราดพี่น้อง วันนี้เป็นมื้อที่อร่อยแล้วก็ทุกคนก็ happy น้องมิลลี่ happy พ่อไมค์ก็ happy พี่น้องได้ดูบรรยากาศแบบว่าอย่างคือโรแมนติกว่างั้นเถอะ <laughs> โรแมนติกจริงๆสำหรับเรานะคะสำหรับเราใครที่ไม่ชอบนั่งขอบนี่ก็ไปนั่งดื่มด้านในแล้วก็มีโต๊ะอาหารด้านในด้วยนะจ๊ะทุกคนค่ะ นั่นแหละก็คือตามที่เราชอบนั่นแหละเหมือนที่ทรายว่าชอบยังไงก็หาดูเนาะอันนี้เราก็คือ ดู หลายๆคนมาเราก็อยากมาวันนี้เจอน้องคนนึงทักด้วยขอบคุณนะคะที่ทักทายกันน้องดูวิดีโอทรายตอนช่วงน้องมาอยู่อังกฤษประมาณนี้นะคะเนาะ นี่แหละช่วงค่ำเวลาเราจะสั่งอะไรเราก็ต้องใช้ เอาไฟฉาย <laughs> ไฟฉายส่องดูอ่านดูนะจ๊ะมันก็จะสั่งไอศครีม ที่พลาดไม่ได้เลยต้องมีของหวานค่ะของหวานของพ่อไมค์กับเมลีก็คือไอศครีมค่ะเขาจะไม่ค่อยชอบของหวานแบบไทยเรานะคะหมายถึงของหวานแบบไทยๆเราก็จะส่วนใหญ่พ่อไมค์ก็ของหวานของเขาก็คือไอศครีมเนาะเมลีก็ไอศครีมเหมือนกันแต่ไม่ได้จัดแบบไอศครีมแบบเต็มเหมือนพ่อเขาเอาแค่ไอแบบไอศครีมแบบว่า แบบถ้วยหนึ่งเล็กๆนะของเมลีก้อนหนึ่งเนาะไอศครีม ช็อกโกแลตไอศครีมโดยประมาณเนาะพี่น้องจ๋านั่นแหละจัดไปชอบแบบไหน เอาเลยเป็นมื้อพิเศษนะจ๊ะในช่วง holiday นี่สบายไม่ต้องทำอาหารนั่นแหละคนถึงใฝ่ฝันใฝ่หาอยากไปอยู่ holiday นานๆนะจ๊ะ <laughs> สำหรับตัวเองนะคนที่พูดอยู่นี่โอ้ยอยากไป holiday สักปีหนึ่งนะจะไม่ต้องทำอาหารเนาะ <laughs> พี่น้อง มันก็คงเป็นไปไม่ได้เหมือนที่พูดเนี่ยแหละ คนเราชีวิตคนเราก็คือจะต้องมีทำงานเนาะ ถ้าธรรมดานะ ถ้าใครเขามีเงินเขาไม่ทำงานก็ว่ากันไป แต่ว่าของเรานี่ธรรมดา ชีวิตธรรมดาที่ต้องทำงาน ที่ต้องมีพักผ่อนมีเที่ยวเนาะค่ะ แล้วก็มีแบบนั้นแหละค่ะ มีกินมีนอนมีเที่ยวมีทำงานเนาะ ของเราก็โดยประมาณเป็นชีวิตธรรมดา ที่ไม่ธรรมดาของเรา <laughs> คือมันมีความสุขมากในช่วงที่ไปอยู่ที่ไทยพี่น้องเนาะ พ่อลูกคนก็คุยกันแบบมีความสุข พ่อไมค์สั่งเบียร์สองแก้วเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ขับรถนี่คือ ถ้าเขาดื่มเบียร์แสดงว่าเขาแฮปปี้ นอกจากนั้นพ่อไมค์จะดื่มเบียร์ในช่วงของมีเพื่อน แต่ถ้าเขามากับทราย ทรายไม่ได้ดื่มเขา แต่ถ้าเขาสั่งนี่คือเขาแฮปปี้ที่จะนั่งนานๆ นานๆ จ้ะพี่น้อง ตอนขากลับเราก็ได้ชมอีกบรรยากาศหนึ่ง เดินกลับทางหน้าหาด เราก็จะไปเลี้ยวที่ไมค์ช้อปปิ้งมอลล์ แล้วก็เดินกลับไปนั่นนะจ๊ะเนาะ ถ้าใครรู้ก็จะรู้ว่ามันไกลพอสมควร แต่ว่าเราก็ชมบรรยากาศไปด้วย กลางคืนนี้สบายๆ ลมพัดน่ะนะคะ น้องมิลลี่ไปถึงนี่แหละ เขาเจอแมว เขาบอกแม่ดูแมว แล้วก็ดูอะไรนะ จะมีหอยเหมือนหอยอะไรนะ เหมือนหอยทากหรือหอยอะไรเนาะพี่น้อง นั่นแหละ คืนนี้ก็เป็นคืนที่แฮปปี้ มีความสุข ส่งความสุขให้ทุกๆ คน เขาขอแบบว่าแม่ไปจับแมว คือไม่ให้เขาจับ เหมือนที่เราสอนนั่นแหละจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ไปแล้ววิดีโอ